ตื่นเช้ามาก็ใช้เลยทันทีนะครับ และทุกคนมีเพียงคู่เดียวนั่นก็คือดวงตาครับ วันนี้นะฮะเรามีวิธีง่ายๆ เกี่ยวกับการดูแลดวงตามาฝากจากประสบการณ์ตรงของผู้ชายคนนี้ครับ น้องตะเกาข่าวของเรานั่นเองน้องตะสัวัสดีครับ
คร บสวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับน้องแป้งสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะโห ใกล้ตัวมากๆเจอกันอยู่ทุกวันเลย
ใช่ เรียกว่ารายการเพื่อนบ้านดีกว่า
นี่
ใช่ วันนี้คุณมาคนเดียวภรรยาคุณไม่ได้มาเหรอ
ภรรยาคือใครก่อน
คุณแพรรี่
แพรรี่เหรอตอนนี้เขามีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้ว
อ่า
ครับผม นี่แป้ง
ครับ
ค่ะ
เอาจริงๆนะพิธีกรอย่างเรานะน้องตะ
ใช่ครับ
ต้องอ่านสคริปต์ต้องเจอกับแสงไฟในสตูคุณพ่อคุณแม่ดู
ใช่
ใช่
ครับ
ผ่านเลนส์เนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ
ใช่
จริงๆแล้วไฟเนี่ยมันแรงทุกดวงนะมีปัญหาไหมแล้วหนูมีปัญหาไหมกับดวงตา
และสปอตไลท์ทั้งนั้น โอ้แน่นอนตาเชื่อว่าทุกคนเจอน้องแป้งเรื่องของไฟที่มันแรงขนาดนี้มันอัดเข้ามาบนหน้าเรา
ค่ะ ใช่
ตาเราจะล้า
ค่ะ
ใช่
เราจะมองปุ๊บบางทีมันพลาดไปเลยนะฮะ
อืม
อืม
เพราะว่าอะไรไฟมันอัดมาแรงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วบางท่านอยู่กับบ้านไม่เจอไฟแรงๆแบบนี้เจอหน้าจอโทรศัพท์มือถือ
น่ะ
ถูกทุกวันเลย
ใช่ไหมใครไม่หยิบมือถือบ้าง
ค่ะไม่มี
โอ้โหแล้วหยิบแล้ว
หยิบทุกวัน
ยุคนี้ไม่มีแล้ว
ไม่วางด้วยนะ
ใช่บางทีเล่นทั้งวันนะครับไม่รู้ตัวโทรศัพท์มือถือบ้าง
ใช่
iPad บ้างจอคอมพิวเตอร์บ้างเอาและสัญญาณเริ่มมาอย่างตาอ่านข่าวเงี้ยเกาข่าวเงี้ยคุณ
ค่ะ
อืม
ผู้ชมดูกล้องกี่ตัวและไฟกี่ดวง
ไฟแรงมากนะคุณแม่คุณพ่อ
อัดลงมาแบบไฟแรงมากไม่งั้นหน้าเราไม่ไบท์ไง
ใช
ใช่
ที่นี้อาการมันเริ่มมาครับตามันเริ่มล้าทำไปทำมาสัญญาณมันเริ่มมาสัญญาณของโรคจอประสาทตาเสื่อม
อืม
อืม
นี่เรื่องใหญ่นะฮะดวงตา
ค่ะ
อืม
เรามีคู่เดียวอย่างที่พี่เอบอกอะครับ
ครับ
จอประสาทตาเสื่อมถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆคุณผู้ชมทำไปเล่นไปตาบอดได้นะครับ
อ๋อ
ใช่
ตาบอดได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องดูแลสุขภาพดวงตาที่มีคู่เดียวของเราก่อนหน้านี้ตาอ่านข่าวไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ขึ้นที่หน้าจอนะฮะไวตาเนเจอร์พลัสลูทีนซีแซนทีนครับ
ครับ
นี่ฮะเขาเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองแล้วก็บิลเบอรี่
ค่ะ
อืม
นะดอกดาวเรืองก็ดีอยู่แล้วบิลเบอรี่นี้ทุกคนรู้ว่าบำรุงเรื่องของดวงตาแน่นอนนะฮะเป็นอาหารที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเองได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทานเข้าไปเสริมเข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับเขาจะไปช่วยยับยั้งเรื่องโรคจอประสาทตาเสื่อม
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ช่วยกรองแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือจาก iPad จากจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ
อืม
และทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นของเราเนี่ยมันดีขึ้น
อืม
อืม
นะฮะเพราะบางคนบอกว่ามองเห็นที่มืดก็ไม่ค่อยชัด
ใช่
บางทีตอนกลางวันก็ตาพร่าพี่เอกเคยเป็นใช่ไหม
เคยเป็นครับมันปรับไม่ทัน
ใช่
หนูก็เป็นแล้วนะตอนเนี้ยบ้างเป็น
ใช่ไหมฮะ
ใช่
บ้างใช่ค่ะ
บางทีอายุไม่เกี่ยวเลยนะคุณผู้ชมครับมันอยู่ที่ว่าเราใช้ดวงตายังไง
อ๋อ ค่ะ